รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยนนะคะ รายการที่นำเสนอเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ แนวทางรวมไปถึงการป้องกันแก้ไขเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกๆคนนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานพืชผักผลไม้นะคะ ให้ประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไร กับผู้รู้สองท่านด้วยกันนะคะ ท่านแรกค่ะเภสัชกรมโนรมสินทบอาชากุลเภสัชกรชำนาญการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณสุภฎารัตน์สุธีพรวิโรจน์ผู้ประสานงานชมรมคุ้มครองผู้บริโภคเชียงใหม่ค่ะ ค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ เรื่องของพืชผักและผลไม้นั้นถือว่ามีคุณค่ามีคุณประโยชน์ต่อร่างกายเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราจะรับประทานอย่างไรที่ให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายอย่างแท้จริง มีหลายเรื่องที่จะต้องได้พูดคุยกันในวันนี้นะคะแต่ว่าอยากจะให้พูดถึงเรื่องของผักและผลไม้ก่อน
ครับผม
มีคุณค่าอย่างไรบ้าง
ครับขออนุญาตก่อนเลยนะครับ คือต้องถามว่าในผักมีอะไร
ค่ะ
นะครับ ในผักก็มีอยู่สองอย่างนั่นคือมีทั้งคุณค่าและก็มีปัญหา
อืม
นะครับ ส่วนที่มาพูดวันนี้เราจะเน้นเรื่องคุณค่า
ค่ะ
เป็นส่วนใหญ่ แต่ในผักก็มีปัญหาอยู่นะครับ ในคุณค่าอย่างที่พูดไปแล้วนั่นคือมีวิตามินมีแร่ธาตุอาหารต่างๆซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องการอย่างยิ่งนะครับ
มีประโยชน์ ค่ะ
ซึ่งเราต้องบริโภคผักให้มากขึ้นนะครับ ในชีวิตประจำวันทุกวันนี้เป็นปัญหามากนะครับ
เป็นอาหารแล้วก็เป็นยาด้วย
ใช่ครับแล้วก็คุณค่าทางทางด้านกลุ่มนี้จะเยอะมากนะครับ
นะคะเรื่องของผัก
ค่ะ
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าเราพูดถึงในแง่ที่ว่าเราจะรับประทานอย่างไรให้ได้ประโยชน์เนี่ยเราก็มองหลายเรื่องนะคะ อันที่หนึ่งที่เราค่อนข้างจะคุ้นเคยกันก็คือมองในเรื่องความปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
มองในเรื่องของคุณค่าว่าเราเข้าใจคุณค่าแต่ละชนิดเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอย่างไร แล้วก็ทำอย่างไรเราถึงจะสามารถรักษาคุณค่าของพืชผักที่เราจะรับประทานเข้าไปได้นะคะ
ค่ะ
รวมถึงพฤติกรรมด้วยนะคะในการบริโภคของเราว่าสัดส่วนทุกวันนี้มันเป็นอย่างไรค่ะ แล้วในที่สุดเราก็จะดูว่าเราจะสามารถหาทางออกได้อย่างไรเพื่อที่จะได้ได้ผักและผลไม้เหล่านี้มาตอบโจทย์เรื่องสุขภาพของเรา ซึ่งตอนนี้เป็นกระแสมาก และขณะเดียวกันก็มีการแปรรูปเยอะแยะไปหมดเลยวันนี้เราก็จะได้พูดคุยกันตั้งแต่เรื่องของความปลอดภัยไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าคนที่อยากจะรับประทานผักและผลไม้เนี่ยมีเป็นกระแสที่อยากจะรับประทานอยู่แล้ว แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็กลัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสารเคมีต่างๆนะคะเป็นความไม่ปลอดภัย
ครับผม
ต้องทำอย่างไรคะ
คือสารเคมีเนี่ยนะครับ มันมีผักอยู่หลายประการนะครับ ตอนนี้เราไม่ต้องไปแยกแล้วครับ ผักเป็นยังไงนะครับ หนึ่งคือถ้าจะกินผักต้องล้าง
ค่ะ
นะครับการล้างเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างนะครับอย่างแรกคือเราล้างสิ่งสกปรกไปเช่นเศษดินเศษแมลงเศษอะไรก็ตามที่อยู่ในไร่นะครับซึ่งติดมากับผักนะครับแล้วก็เชื้อโรคบางอย่างเราล้างออกนะครับประการที่สองคือเราต้องการให้ผักสด
ค่ะ
น่ารับประทาน
ค่ะ
มันต้องล้างก่อนนะครับอันที่สามก็คือสารเคมีต่างๆไม่ว่าปุ๋ยหรือยาถ้าหากเขาใช้มายังไงการรับประทานผักเนี่ยจะต้องล้างไม่ว่าจะเป็นผักอะไรก็ตาม
ค่ะ อืม อืม
ไม่ว่าจะปลูกแบบปลอดสารพิษไร้สารพิษหรือปลูกธรรมดาทั่วไปก็ต้องล้างครับ
ค่ะ ให้ความมั่นใจมากยิ่งขึ้นเนี่ย ก็จะมีตัวช่วยในเรื่องของการล้าง
ใช่ครับ
นะคะ อย่างเช่นที่
อย่างเช่นทุกวันนี้เรารณรงค์ก็คือว่าเราใช้เบกกิ้งโซดาในการช่วยในการล้างผัก
ค่ะ อันนี้คือวิธีที่ดีที่สุด
นะครับ สำหรับล้างสารเคมีนะครับ
ล้างสารเคมีนะคะ
แล้วก็ส่วนการล้างสิ่งสกปรกก็เป็นการล้างธรรมดาทั่วไป
ธรรมดาทั่วไป
ที่น้ำไหลที่เราได้รับทราบกันมานะครับ
ปริมาณที่ล้างใช้ยังไงคะ
ตัวนี้ก็แค่หนึ่งช้อนนะครับ
หนึ่งช้อน
เบกกิ้งโซดาขายทั่วไปนะครับในท้องตลาดตามร้านผักร้านอะไรก็ตามร้านยาก็มีนะครับร้านสรรพสินค้าก็เอามาขายละ
หนึ่งช้อนสำหรับหนึ่งกะละมัง
กะละมังขนาดเราเล็กๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็ผักใส่อย่างเงี้ยนะครับใส่แล้วก็เราก็แช่ไว้
ประมาณกี่นาทีคะ
เขาบอกว่าสิบห้านาทีแต่ผมบอกว่ามันยากไปเอาสี่เพลง
สี่เพลง
ครับเปิดเพลงสี่เพลงดูรายการเราหนึ่งรายการก็สิบห้านาทีแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
เกินก็ไม่เป็นไรเกินก็ยิ่งดีนะครับ
อืม ไม่ ไม่ ไม่มีผลเสียใช่ไหมคะสำหรับการแช่ไว้นานๆอ๋อค่ะ
ไม่มีผลเสีย และเบกกิ้งโซดาทำให้ผักกรอบด้วยนะครับทำให้ผัก
ก็มีประโยชน์
ผักรู้สึกสดขึ้นมาด้วยนะครับ
อืมค่ะ นี่ก็คือต้องล้างก่อน ไม่ว่าจะเป็นผักหรือผลไม้ก็ตาม
มา มาจากไหนก็ต้องล้าง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าผลไม้ที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพวก
นี่ครับ
แอปเปิลนะคะ อันนี้ก็ต้องล้าง เพราะว่าอาจจะเป็นผลไม้ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ
ครับ ซึ่งเราก็พอทราบอยู่ว่าผลไม้นำเข้าเราไม่สามารถไป ไปตรวจสอบได้ทุกอันทุก
ถึงแหล่งผลิตใช่ไหมคะ
ลูก ถึงแหล่งผลิตด้วยนะครับซึ่งเราทราบมาว่าในบางประเทศเขาใช้สารเคมีอย่างอย่างมากมายนะครับและสารเคมีสามารถซึมเข้าไปในตัวผลไม้ได้หรือเปล่าเราก็ไม่ทราบนะครับแต่ถ้าหากเราจะรับประทานนะครับซึ่งผมไม่ค่อยอยากจะให้ให้นิยมรับประทานเท่าไหร่ผักเรามีเยอะแยะผลไม้เราเยอะแยะอยู่ในบ้านเราแต่ถ้าหากจะรับประทานหนึ่งคือปอกเปลือกนะครับก่อนปอกเปลือกล้างซะ
อืม ในเนื้อผลไม้อืมค่ะ อืม
นะครับล้างด้วยวิธีการที่เราบอกไปเมื่อกี้
ค่ะ
ก็พอช่วยได้ครับ
อืม แล้วก็ปอกเปลือกผลไม้
ค่ะ คืออย่างที่คุณมโนรมได้พูดนะคะว่าการล้างนี่มีความสำคัญนะคะ แต่ว่าสำหรับพืชผักผลไม้บ้านบ้านเราแล้วเนี่ยยังมีความสำคัญถึงฤดูกาลนะคะว่า
ค่ะ
ถ้าเรารับประทานผักที่ตรงกับฤดูกาลเนี่ยโอกาสที่ผักเหล่านั้นเนี่ยจะใช้สารเคมีก็จะลดลง
อืม
ใช่ครับ
ดังนั้นการที่เราเข้าใจผัก
อืม
คือวันนี้เราควรจะมาทำความเข้าใจผักนะคะ แล้วก็เข้าใจว่าแหล่ง ที่มาของผักนะมาจากไหน
อืม
มีความสำคัญนะคะเช่นถ้ามาจากกลุ่มเกษตรอินทรีย์ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะสบายใจเรื่องสารตกค้างแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอาจจะ
ไม่ต้องล้างหรืออะไรเงี้ย
จะจะจะไม่ต้องล้างนะคะลักษณะของการล้างอันนี้ก็ก็มีส่วนนะคะนอกจากเราจะพูดถึงแหล่งที่มาแล้วเนี่ยเราก็อาจจะต้องพูดถึงตลาดที่เราไปจับจ่ายประจำด้วยว่าตลาดนั้นเนี่ยเขามีนโยบายอย่างไรคือถ้าเป็นตลาดทั่วไปเนี่ยก็มีโอกาสมากที่จะมีผักที่มีการใช้สารเคมีสูงแต่ว่าผักบางตลาดบางแห่งมีนโยบายเลยว่าจะต้องเป็นผักปลอดสารพิษหรือผักปลอดภัยเท่านั้นนะคะอันนี้ก็เราก็ต้องดูแหล่งที่ที่เราที่เราซื้อด้วยนะคะแล้วก็แหล่งที่สำคัญก็คือภายในบ้านของเราเองนั่นแหละค่ะว่าเรามีบ้างไหมที่จะมาทดแทนหรือว่ามาแบ่งสัดส่วนที่เราจะซื้อจากตลาดได้บ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างไรก็ตามการล้างเนี่ยค่ะอย่างสมมุติว่ากรณีของผักแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่ง ผักบ้านเราเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ดูเป็นผักบ้านเราเท่าไหร่แต่เราก็ยอมรับว่าเดี๋ยวนี้ผักกลุ่มที่มันเป็นรสจืดหรือรสหวานเนี่ยก็เด็กเด็กๆจะชอบมากกว่าผักที่มีรสจัดจ้านขมหรือฝาดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้เราก็ต้องหาเราก็ต้องเด็ดทุกใบใช่ไหมคะ
อย่างเช่นเช่นกลุ่มนี้ครับ
เวลาล้างก็เด็ดทุกใบ
ต่อต้องเด็ดต้องเด็ดทุกใบนะคะเพราะว่ามันไม่เพียงแต่อาการตกค้างของความสกปรกแต่ว่าอาจจะมีไข่พยาธิ
อืมค่ะ
ตามซอกตามมุม
นะคะ ตามซอกตามมุมนะคะจะจะต้องล้างอย่าอย่าจุ่มๆแล้วยกขึ้นนะคะเห็นว่ามันสวยอย่างเงี้ยนะคะก็ก็ก็ต้องก็ต้องดูด้วยถ้าเป็นกลุ่มที่มาจากดินอย่างเงี้ยเขาต้องคลี่หมดเลยนะคะต้องคลี่หมดเลยแล้วก็ล้างแล้วก็ปอกนะคะออกออกให้หมดแล้วถึงถึงจะสามารถจัดการได้นะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้มีส่วนมากว่าเราเข้าใจ ตัวของผักว่าลักษณะของผักเป็นอย่างไรนะคะอีกอันหนึ่งที่เราคิดว่าน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยก็คือว่าถ้าในกรณีของการ ที่เราเอาผักที่มันมีลักษณะของผักที่อยู่ใต้ดินหรือผักที่ใกล้ดินเนี่ยอันนี้โอกาสที่จะมีการปนเปื้อนตัวอย่างอื่นๆก็อาจจะมีสูงแต่ว่าผักที่เป็นตามยอดไม้หรือผักที่เป็นลักษณะของพืชธรรมชาติจริงๆพืชที่เป็นผักพื้นบ้านจริงๆเนี่ยตรง
ค่ะ
เรากินยอดมันเนี่ยนะครับ
นี้ก็ห้าตรงนี้ก็อาจจะ ลดการปนเปื้อนอย่างอื่นได้ด้วยค่ะ
มีอาจจะมีแค่ฝุ่นเท่านั้นอืม
อาอาจจะอย่างนั้นค่ะ
ค่ะ ผักพื้นบ้านดูจะมั่นใจมากกว่า และก็เป็นผักตามฤดูกาล
ค่ะ
ไม่ค่อยมีแมลง หรือว่าไม่ต้องไปใช้สารกระตุ้นอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ
ตามริมรั้วต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะปลูกเป็นผักประจำบ้านได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นมะกรูดมะนาวนะคะ
นะครับ พวกผักพื้นบ้านทั้งหลาย
ใช
ค่ะ
พวกนี้นะ
่ค่ะ
คือถ้าเราพูดถึงผักพื้นบ้านอย่างอย่างที่คุณมโนรมได้ยกมาเนี่ยค่ะที่จริงอันนี้ก็คือผักหวานบ้านนะคะผักหวานบ้านนี้ถือเป็นผักแถบอาเซียนเราเลยนะคะ
ค่ะ
ลาวก็มีพม่าก็มีนะบ้านเรา
นิยมรับประทานกันมาก
อันนิยมรับประทานแล้วก็เราก็จะเห็นเห็นนิดนึงนะคะคุณว่า
ค่ะ
ว่าต้องเราต้องเด็ดมันคือผักพื้นบ้านมีลักษณะหนึ่งเราเราต้องรับประทานเขาคือถ้าเราไม่รับประทานเขาเขาก็จะแก่แล้วก็เขาก็ไม่ค่อยผลิใช่ไหมคะเราก็สอนลูกหลานเราให้เด็ดเป็นนะคะก็เขาก็จะผลิออกมาให้เราอย่างเงี้ยค่ะคือเราไม่เพียงแต่รับประทานเนาะแต่เรายังสามารถที่จะดูแลได้ด้วยทีนี้ในผักเนี่ยนะคะเราก็ถ้าเราพูดถึงกระแส
อืม อืม
เช่นว่าผักตามตามธาตุใช่ไหมคะผักพื้นบ้านก็มีทุกทุกรสที่จะเหมาะสมสำหรับแต่ละธาตุถ้าเราจะพูดถึงในแง่ของสี
อืม
ครับ
ว่ามีสารอาหารที่เป็นกลุ่มสีหลายคนก็นิยมใช่ไหมคะรับประทาน
นี่ก็มี
ค่ะ
ผักตามสีของเราก็เพียบเลยนะคะอันนี้ก็
ซึ่งจริงๆแล้วก็ควรรับประทานหลายๆสี
ใช่ค่ะใช่
ก็จะมีผลดี
มีบางคนพูดว่าเจ็ดวันเจ็ดสี
ค่ะใช่
อ๋
นะครับ
ค่ะ
อค่ะ
ให้ครบไล่ไปทุกอย่างในฤดูนั้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จะได้คุณค่าครบหมดเลย
ค่ะ
และ
ก็
อืม
ที่สำคัญคือเป็นยาด้วยนะ
ค่ะเป็นยาอันนี้เป็นอ่าคำเมืองเรียกมะเขือมะเขือ
พวกนี้เป็นยา นะครับ
มะเขือส้ม
ส้มค่ะก็เป็นมะเขือเทศพันธุ์เล็กใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าพันธุ์ตลาดอาจจะเป็นแบบนี้ถ้าพันธุ์เล็ก
นะครับ
อืม
เราก็ปลูกได้เลยนะคะอ่าสำหรับกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะเป็นไม่ใช่ผักบ้านเราใช่ไหมคะแต่เดิมมาเพียงแต่ว่าในยุคนี้เนี่ยมันก็เด็กๆก็จะคุ้นเคยหน้าพิซซ่าอะไรอย่างนี้ก็ก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มของของสีนะคะ
ค่ะ ก็สามารถที่จะปลูกได้ในบ้านเราเหมือนกัน
ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้ปลูกได้หมด
ผลไม้ก็เช่นเดียวกันอันนี้มะละกอก็ให้สีใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้เราก็ให้ความสนใจในเรื่องของ
ค่ะ
phytonutrient ใช่ไหมคะสารให้สีเป็นกลุ่มของเบต้าแคโรทีนวิตามิน อี หรือวิตามิน เอ อะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะมีตรงนี้เพราะว่าตัวของผักเองเนี่ยมาเราสามารถที่จะทดแทนในส่วนของเนื้อสัตว์หรือว่ามีมากกว่าตรงนั้นในแง่ของให้วิตามินให้สารผักใช่ไหมคะแล้วก็ให้แร่ธาตุแล้วก็ที่เนื้อสัตว์ไม่ค่อยไม่มีเลยก็ว่าได้ก็คือกากใย
อืม
ใช่
ค่ะคือกากใยนี่มีความจำเป็นมากในการที่เราจะอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะเนื่องจากว่าเราต้องต้องมีการขับถ่ายใช่ไหมคะแล้วก็ต้องทำให้ภายในร่างกายของเราที่เป็นระบบย่อยเนี่ยสะอาดด้วยนะคะกากใยก็ช่วยได้เยอะมากค่ะ
ค่ะ ก็เรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับผักผลไม้อย่างที่เราคุยไปเป็นเรื่องของความไม่ปลอดภัยนะคะ ทั้งจากของเศษฝุ่นละอองต่างๆ เรื่องของสารเคมี และรวมไปถึงเรื่องของปัญหาจากการกิน กินอย่างไรให้เหมาะสม
ค่ะ
อาจจะ อย่างที่บอกเมื่อกี้
ครับผม
รับประทาน เจ็ด วันเจ็ดสี
เจ็ดวันเจ็ดสี
อาจจะเป็นแบบนั้น
<laughs> ให้มีความหลากหลายนะคะ
ค่ะ
ของผักหรือว่าผลไม้ที่เรารับประทาน
ปัญหาปัญหาทุกวันนี้คือ เด็กอ่ะคนรุ่นใหม่ไม่ชอบผัก
ค่ะ
นะครับผู้ปกครองต้องต้องใส่ใจนะครับต้องพยายามเอาผักเข้าไปในอาหารให้มากที่สุดแต่อย่ามากจนเด็กกลัวหรือหรือเกลียดไปเลยนะครับอาจจะต้องแปรรูปให้น่ารับประทานเปลี่ยนสีใส่สีที่มันหลากหลายใช้ผักที่หลากหลายเด็กก็จะหัดรับประทาน
อืม
ค่ะ
อืมค่ะเรื่องของปริมาณนี่เป็นปัญหาไหมคะ
นะครับ
ในเรื่องของการรับประทาน
ยิ่งมากยิ่งดีครับแต่ให้หลากหลายตามฤดูกาลนะ
สัดส่วน อืม
ค่ะ
ครับตอนนี้เขาตาตามของโภชนาการแล้วก็เขาจะเน้นที่ผักและผลไม้ให้
ค่ะ
ค่ะ
มากขึ้น
ค่ะ
นะครับ
คือถ้าผักพื้นบ้านเราเนี่ยเราหรือว่าผักในตลาดตอนนี้นะคะที่เราอยู่ในกระแสสังคมซึ่งตอนนี้เราก็มีผักจากต่างประเทศเข้ามาเยอะเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ผักบางชนิดเด็กก็รับประทานได้นะคะ เช่นในกลุ่มผักนี้หรือผักตำลึงนะคะ ก็จะเป็นผักที่รสจืดหรือ
ค่ะ
อร่อยด้วยครับ
ออกหวานด้วยซ้ำนะคะ คือผักเนี่ยบางทีนี้เอาอาจจะมองว่าผักพื้นบ้านเหมือนผักคนแก่ <laughs> ใช่ไหมคะ ก็จะมีรส
คนแก่ชอบรับประทาน
คนแก่และเด็กจะทานได้อย่างไร แต่ที่จริงถ้าเราไปดูเนี่ยมีผักหลายชนิดที่เด็กรับประทานได้
อืม
และเรามีมื้อผักเหล่านี้ในในในสำรับข้าวของเราเนี่ยเด็กก็จะคุ้นเคยนะคะ จู่ๆเราไปให้เด็กรับประทานเนี่ยบางทีเด็กอาจปฏิเสธ แต่ถ้า
ไม่ไม่เป็นด้วยครับ
ใช่แต่ถ้าเด็กมาเออมาดูผักด้วยกันซิมาเด็ดดูซิมาปรุงด้วยกันซิอย่างเงี้ยค่ะ
ลองชิมดู อ่า
มันก็จะจะเริ่มนะคะ นอกจากจะสามารถรับประทานได้แล้วยังเป็นการสืบทอดลักษณะของการกินแบบบ้านเราด้วยค่ะ
ค่ะ ที่ง่ายๆนะคะ อย่างเช่นแตงกวาเด็กทาน
ครับ
ใช่
ได้ มะเขือเทศบางทีก็ทานได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างมะเขือเทศที่ผมกับลูกลูกไม่ชอบนะครับ
เป็นสิ่งที่ชอบ
ผมก็ฝานมะเขือเทศแล้วก็แช่ตู้เย็น เขาจะจับตัวคล้ายๆเป็นไอติมเลยครับ ถ้าเราจะเอาเอาเกล็ดน้ำตาลใส่หน่อยอย่าหวานมากนะครับ เขาก็จะกินเป็นไอติมตั้งแต่เด็ก
อืม
โตมาก็ชอบนะครับ
ค่ะ คือที่คุณอารมณ์พูดเนี่ยดิฉันเห็นด้วยนะคะว่าบางทีเรารับประทานเนี่ยเรามุ่งประโยชน์มากเกินไป
ครับ
แต่ที่จริงมีอารมณ์สุนทรีในการรับประทานอาหารเยอะมาก
ค่ะ
สำหรับคนไทยเราใช่ไหมคะมีการตกแต่งมีการเอามาประดิษฐ์ประดอยอย่างเงี้ยก็ก็สามารถทำให้อรรถรสของการกินเนี่ยมากขึ้นแล้วก็จะได้ประโยชน์มากขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ พูดถึงเรื่องของอย่างเด็กๆเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสอนให้เด็กทานผักและผลไม้ แล้วก็เราให้ความรู้ด้วยว่าทานแล้วจะให้ประโยชน์อย่างไร
ครับ
นะคะ เด็กก็น่าจะสนใจนะคะมากยิ่งขึ้นด้วย
ครับเขารู้ว่าเขารับประทานไปเพราะอะไรด้วย ก็จะ
อืม
เกิดปัญญาแล้วก็ติดตัวไปจนตลอดชีวิตนะครับ แล้วก็จะส่งสั่งส่งต่อไปคนรุ่นต่อไปได้ด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีบางเรื่องนะคะที่เราไม่คาดคิดว่าเด็กจะไม่รู้จัก อย่างเช่นบางทีเด็กเจอขิงเนี่ยเจอแต่ขิงซอยวัยรุ่นด้วยนะคะเจอขิงซอยแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นแง่ง
ค่ะ อืม
ไม่รู้เลยอย่างเจอขมิ้นก็ไม่รู้ว่าหัวเขาเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อาค่ะเจอเห็นเป็นผงๆสีเหลืองแล้ว
ซึ่ง ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ฉันบอกว่าการที่จะชักชวนให้เด็กมารับประทานผักเนี่ยเด็กควรจะอยู่ร่วมในกระบวนการไปหาไปซื้อไปปลูกหรือว่าแม้กระทั่งการปรุงเองนะคะคือแล้วแต่สะดวกแต่ว่าพยายามให้เด็กเข้ามามีส่วนร่วมมากที่สุดมากกว่าที่จะให้เด็กเห็นในขณะที่อยู่บนโต๊ะแล้วเนี่ยก็ก็จะเป็นกลวิธีอันหนึ่งค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะคะที่
ข้อควรระวังในการรับประทานด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วอาจจะมีคนที่เจ็บป่วย มีโรคประจำตัวนะคะ ซึ่งอาจจะต้องมีการหลีกเลี่ยงกับผักและก็ผลไม้บางชนิดด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นคนเป็นโรคเบาหวาน
ค่ะ
ผลไม้หวานนี่ก็ไม่เหมาะ
ครับ อย่างเนี้ย อย่างที่คุณนกเอามาตัวอย่างนี่คือ พวกสับปะรดนี่จะเป็นผลไม้ที่มีรสหวานมากนะครับ จริงๆเราจะไม่แนะนำให้รับประทานบ่อยเลยนะครับ อันตรายต่อคนที่เป็นโรคเบาหวานมากนะครับ
ค่ะ คือเรื่องของความหวานเนี่ยเป็นเรื่องที่มันเป็นธรรมชาติของคนใช่ไหมคะคนก็จะชอบหวานดังนั้นเนี่ยถ้าเราได้เข้าใจเรื่องของรสหวานอยู่ว่างในในในกลุ่มคนบางโรคเนี่ยก็จะทำให้เราเข้าใจเรื่องสัดส่วนว่าทำไมกินได้ชิ้นเดียวกินได้สองชิ้นนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราฝึกนิสัยตัวเองในการรับประทานอย่างพอเหมาะมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยถึงวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเราป่วย การปรับตัวตรงนั้นก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ แต่ต้องตระหนักไว้เลยว่าเรื่องของรสหวานเนี่ยเป็นเป็นปัญหาจริงๆในในสังคมสุขภาพตอนนี้นะคะ นอกจากนั้นเนี่ยหลายคนก็อาจจะหันไปดื่มน้ำผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเป็นผล
ครับ
อืม
ไม้ที่เข้าสู่โรงงานก็จะมีการกำหนดระดับความหวานค่อนข้างจะสูงไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ของคุณไม่หวานคุณก็เข้าโรงงานไม่ได้เหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นจะรับประทานอะไรนะคะ ก็ควรที่จะรู้ถึงคุณค่าของอาหารประเภทนั้นๆ ผักผลไม้ชนิดนั้นๆด้วยนะคะอย่างที่เรายกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่นะคะ
ค่ะ
เรื่องของสับปะรด อันนี้จะช่วยย่อย
ใช่ค่ะ
เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มะละกอนี่ก็จะเป็นในช่วยในเรื่อง
ช่วยการขับถ่ายด้วยครับผมและได้เบต้าแคโรทีนสีเหลืองสีส้มเนี่ยนะครับจะมีประโยชน์
การขับถ่าย อืมค่ะมะนาวนี่วิตามินซีสูงมาก
ก็สูงนะครับแต่ไม่มากนะครับเพียงแต่ว่ามะนาวนี่จะได้เรื่องของรสชาตินะครับ
อืม
ค่ะ
แต่วิตามินซีนี่เรานึกว่าเปรี้ยวจะมีวิตามินซีเยอะไม่จริงนะครับ
มะขาม
มี
อืม
ป้อม
ในมะขามป้อมมากที่สุดเนี่ยครับ
และ
ซึ่งมะขามป้อมนี่จะมีรสฝาด
ค่ะ
ฝาด
ค่ะ
แต่กลับมีวิตามินซีสูง
ครับ สูงมาก
ค่ะ
มาก
สูงเกือบที่สุดด้วยครับ
ค่ะที่คุณหญิงพูดที่น่าสนใจนิดนึงว่าบางทีเรามักจะได้รับข้อมูลมาไม่ไม่ครบถ้วนนัก
อืม
อย่างเช่นเรามองเรื่องของเบต้าแคโรทีนอย่างเงี้ยเราก็มองในเรื่องของสีออกเหลืองออกส้ม
ใช่
แต่ที่จริงแล้วเนี่ยหลายๆตัวเลยก็ในผักสีเขียวนี่นะคะ ก็มีกลุ่มนี้สูงมากนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันก็มีพวกของแคลเซียมสูงมากด้วย
อืม
ซึ่งปกติเนี่ยเราก็มองแคลเซียมว่าจะต้องมาจากปลาเล็กปลาน้อยหรือหรืออื่นๆใช่ไหมคะ
แต่จริงๆในผัก
ในผักก็เยอะค่ะ
ก็มีเยอะ
มีแคลเซียมมีมีธาตุเหล็กมีฟอสฟอรัสนะคะมีแร่ธาตุที่จำเป็นเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเรามารู้จักเนี่ยเราจะสนุกแล้วก็มีความสุขกับการที่เราจะเลือกของของไทยเราเองอะค่ะ
ใช่ ค่ะ อย่างเช่น เอ่อ จะเคยได้ยินมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ เขาบอกว่าให้ทานผักบุ้งเยอะๆ ตาจะได้หวาน <laughs>
อ๋อใช่แล้ว อันนี้จริงนะคะ อันนี้จริงเลยค่ะ
จริงๆเรื่องจริงครับ
ค่ะ
เพราะว่ามีมีวิตามินเอสูงมากค่ะ
สูงมากครับ
อื
อันนี้จริงเลยค่ะ
ม
ก็คือคำโบราณนั่นนะถ้าเราเอาไปวิเคราะห์ดูนี่นะก็ก็จะเจอตรงตามนั้นเลย
ค่ะ
แล้วก็จากที่มีการวิจัยยังไม่พบว่ามีงานวิจัยใดที่ขัดแย้งกับคำโบราณ หรือความเชื่อมาแต่โบราณเลยนะคะสำหรับพืชผักนะคะ
อื ม
ไม่ใช่ว่าวิจัยไปแล้วเอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่มีนะคะ
ค่ะ
ก็คือ
อืม
มีความสอดคล้องต้องกัน แล้วก็ยังเห็นมากกว่าด้วยซ้ำไปค่ะ
ค่ะ ถ้ามี ถ้ามีความเชื่อแบบนี้เด็กก็จะรับประทานมากยิ่งขึ้นเออ
จะสนุกในการรับประทานด้วย
ใช่ค่ะ
อยากตาหวานต้องกินผักบุ้ง
ครับ
อยากจะแก้มแดงก็ต้องกินมะเขือเทศ
ครับ มะเขือเทศ
อะไรอย่างนี้ค่ะ
อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นการสอนให้เด็กๆได้รู้จักผักและผลไม้แล้วก็ได้รับประทานกันด้วย
ก็ ค่ะมีอีกประเด็นหนึ่งที่พูดถึงธงอาหารนะคะซึ่งก็จะมีธงโภชนาการนะคะซึ่งแต่เดิมนี้เราก็จะเห็นว่าเป็นกลุ่มแป้งเยอะใช่ไหม
ค่ะ อ่า
ใช่ครับ
คะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มแป้งเนี่ยก็อาจจะเหมาะสำหรับเด็กตัวเล็กๆหรือเด็กวัยรุ่นนะคะที่เผาผลาญพลังงานได้มากกว่าพอถึงวัยอย่างเราหรือแม้กระทั่งเด็กที่มีแนวโน้มในในสภาพร่างกายที่อาจจะอ้วนเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนสัดส่วนของผัก มากขึ้นเป็นสัดส่วนที่มากกว่ากลุ่มแป้ง
ครับ
เพราะว่ากลุ่มแป้งเนี่ยเดี๋ยวนี้มีการพบว่ากระจายอยู่ในอาหารที่เป็นอาหารสำเร็จรูปเยอะมาก
แทบทุกชนิดเลย
ใช่ค่ะ คือคือกลุ่มแป้งแต่เดิมนี้เราก็มองค่าเป็นจานใช่ไหมคะ
ค่ะ
คิดสัดส่วนตามนั้น แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยในกลุ่มแป้งแล้วก็ไขมันเนี่ยมาปริมาณสูงในเกือบทุกเมนูของอาหารสำเร็จรูป
อืม
หรืออาหารแปรรูปดังนั้นเราจะได้รับเยอะอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ธง ค่ะ ถ้างั้นนะคะ กินอย่างถูกหลักกับธงโภชนาการก็คือว่าเราจะกินในสัดส่วนในช่วงอายุ
ตามนี้ครับประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้เพียงแต่ว่าให้เรารู้ทันรูปแบบของ
ครับผม
อืม
อาหารในในปัจจุบันนี้ว่าในกลุ่มแป้งเนี่ยมันกระจายอยู่เยอะแล้วนะคะ
ครับ อย่างอย่างเขาเขียนว่าข้าว แปดถึงสิบสอง ทัพพีเนี่ยจริงๆเรากินพิซซ่าหนึ่งอันเนี่ยมากกว่า สิบสองทัพพีแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
เกินแล้ว
คือหรือว่า
แล้วกรุบกรอบล่ะขนมที่มันทอดกรอบอะไรอีกล่ะเพราะฉะนั้นอยู่ในโซนของแป้งทั้งนั้นเพราะฉะนั้น
อืม
ใช่
เราต้องลดแป้งลงแล้วอย่าง
ค่ะ
ถัดลงมา
เงี้ยครับ
ก็ผักผลไม้
เป็นผักและผลไม้จะต้องเยอะขึ้นครับ
ผักผลไม้
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นพวก
เนื้อครับ
แก้วน้ำปริมาณเท่าไหร่
ครับผม
ค่ะ
น้ำนม
ค่ะ
ครับ
ต่างๆ
คือตรงนี้เราทำความเข้าใจแต่ว่าเราก็ต้องดูเรื่องของสุขภาพแล้วก็วัยด้วยอย่างวัยผู้สูงอายุอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจจะต้องการในกลุ่มของผักมากขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าเราพูดถึงผู้สูงอายุเนี่ยหลายคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะแล้วก็เวลาเราพูดถึงความสูญเสียคุณค่าทางอาหารเนี่ยเวลาเราเจอความร้อนใช่ไหมคะหรือต้มเนี่ยวิตามินซีก็จะเสียไปในขณะที่ผู้สูงอายุนี่ก็ฟันก็ไม่ค่อยดีแล้วนะคะก็จำเป็นที่จะต้องให้มันเปื่อยดังนั้นบางทีเราเน้นถึงคุณค่ามากเกินไปบางทีก็อาจอาจจะเป็นอุปสรรคในการกินได้แล้วก็ยึดถือเรื่องความสมดุลเรื่องความเหมาะสมค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้จะว่าไปนะคะ เรื่องของผักและผลไม้เนี่ยนำไปแปรรูป นำ นำไปปรุงอาหารผ่านความร้อน ก็อาจจะทำให้สูญเสียคุณค่าทางโภชนาการไป ไปเยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบสดกับแห้ง
ค่ะซึ่งนอกจากในในกลุ่มของผักผลไม้ที่เราเห็นอย่างนี้แล้วนะคะก็ยังมีในกลุ่มของพืชผักที่อยู่ในรูปของเมล็ดถั่วใช่ไหมคะ
ก็จะมี
ค่ะ ที่แปรรูปต่างๆ
หรือว่าในกลุ่มของเครือเทศนะคะ
เครื่องเทศต่างๆ
ธัญพืชนะครับ
ธัญพืชอะไรเงี้ยก็คือสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็สำหรับบ้านแล้วเราแล้วเนี่ยถือว่ามีบทบาทสำคัญมากในการที่เราจะฟื้นฟูขึ้นมาดูแลสุขภาพของเราอะค่ะ
ค่ะ เรื่องของ อ่า การแปรรูปเอาไปหมักไปดองอย่างนี้นะคะ มีเรื่องน่าเป็นห่วงไหมคะ
อย่างผมอยู่ในส่วนของการตรวจสอบโรงงานดองผักและผลไม้นะครับ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วมันเป็นความอร่อยครับ คุณค่าทางอาหารเกือบไม่เหลือละ
อืม
มันเป็นเฉพาะความอร่อย
ค่ะ
นะครับที่แย่ที่สุดตอนนี้คือเรานำเข้ามาจากต่างประเทศอีก พวก
อืม
แช่อิ่มพวกดองที่สีสันสดสวยทั้งหลายเนี่ยนะครับ
อร่อยปาก
ไม่มีคุณค่าทางอาหารไม่ว่าครับใส่สาร
อร่อยปากอย่างเดียว
กันบูดเต็มไปหมดเลยฮะ
อืม
ซึ่งพวกที่กลุ่มที่ดองที่บ้านเราเนี่ยครับตอนนี้ก็กิจการเริ่มแย่แล้วครับเพราะเราสู้ราคาไม่ได้
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้น ผักสดดีที่สุดครับ
ค่ะเมื่อเปรียบเทียบกัน
นะครับ หรือถ้าจะดองดองเองนะครับดีที่สุด
ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ แล้วก็เรื่องของผลไม้ก็เหมือนกันนะคะ อาจจะมีการนำไปแปรรูปเป็นน้ำผลไม้
เป็นแยมสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ครับก็ได้ครับ
ค่ะ
คะแต่ว่าคุณค่าก็
จะน้อย
ลด
ลดลง
ลงไป
ลงค่ะแล้วก็ได้ได้หวานมาเยอะด้วยแล้วก็ได้สารเคมีตัวอื่นนะคะอยู่ในกระบวนการผลิตเยอะด้วยค่ะ
อย่างที่ ที่ได้ยินเมื่อสักครู่ที่บอกไว้นะคะ ว่าอาจจะมีสารกันบูดแถมมาด้วย
ครับผม ครับ
สีก็จัดมาก
<chuckles>
สีเติมสีด้วยครับ
จะเติมเติมสีเพื่อกลบเกลื่อนด้วย
อืม
ใส่น้ำตาลเติมสีใส่สารกันบูดนี่ต้องมีเลยฮะสามอย่างครับ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันในกลุ่มของสินค้าเหล่านี้ก็จะมาจากชายแดนใช่ไหมคะแล้วก็พวกเราก็มาขายในลักษณะของการไปใส่แพ็กกิ้งให้สวยงามแล้วก็อาจจะลืมความปลอดภัยไปก็เป็นได้นะ
อย่างกลุ่มนี้ครับ นี่ก็นำเข้านะครับเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็นี่ก็บางส่วนก็จะมีการนำเข้าเราก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยผักก็นำเข้าเยอะมากเราเราก็ต้องระมัดระวังค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือว่าให้ปลอดภัยในระดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็ควรจะที่จะปลูกเอง
ค่ะ
เหมือนกันนะคะอย่างวันนี้ก็จะมีตัวอย่างมาด้วยนะคะ
คือเรื่องความปลอด
อยู่ทางด้านหลังค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นผักสวนครัวที่สามารถที่จะปลูกได้ในแต่ละบ้านง่ายๆ
นี่ครับ ปลูกเองได้
อย่างเช่นใบเตยนะคะ ก็มีคุณสมบัติในทางยาทางสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ ก็มีสะระแหน่นะคะหรือว่าเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้นะคะรอหน้าฝนก็ปลูกได้นะคะ
สะระแหน่ ค่ะ ปลูกพริกนะคะ ปลูกมะเขือนะคะถั่วฝักยาวต่างๆ
ค่ะ
หรือว่าผักที่เป็น เอ่อ เรียกว่าเครื่องเคียง
ค่ะ
ผักกับลาบนะคะ ถ้าทางเหนือก็จะมีหลากหลาย
ค่ะ ค่ะอาหารเวียดนามก็จะมีผักเคียงเยอะมากใช่ไหมคะเราก็จะเห็นพอเราเข้าใจผักอย่างนี้เราก็ค่อนข้างจะเข้าใจผักแถบอาเซียนเราด้วยว่าจะคล้ายๆเราก็จะสนุกที่จะไปเรียนรู้ว่าเขากินกันยังไงแตกต่างจากบ้านเราไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ประเด็นที่คุณหนิงได้พูดถึงเมื่อกี้นิดหนึ่งในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยก็คือว่าอย่างน้อยเรายึดหลักตามฤดูกาลไม่ซ้ำซากนะคะให้มีความสมดุลให้มีความหลากหลายกินในปริมาณที่เหมาะสมและก็สัดส่วนที่ที่เยอะสักหน่อยนึงเพราะอาหารรูปแบบใหม่ตัวนี้เนี่ยเอาผักมาแต่งนิดเดียวแล้วก็มาโฆษณาว่ามีผักแล้วอย่างเงี้ยก็ถือว่าถือว่าไม่ไม่ถูกต้องแล้วเราเติมความรู้มากๆเราก็จะไม่ไปตามกระแสนะคะหลายคนก็เวลาเขาเห่ออะไรก็เห่ออย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงแล้วของเราดีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ เราก็ได้ทราบนะคะถึงคุณประโยชน์ของพืชผักต่างๆมากมายทีเดียวนะคะ รวมไปถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับผักและก็ผลไม้อย่างไรก็ตามนะคะ ก็มีวิธีแนะนำนะคะหลายๆข้อที่ให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันไปนะคะ จะทานผักและผลไม้อย่างไรให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกาย ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองมากที่สุดนะคะ ที่สำคัญเริ่มแรกคือเรื่องของการล้างนะคะ และการเลือกบริโภคพืชผักผลไม้ที่มีความหลากหลายไม่ซ้ำไม่ซ้ำซากนะคะ จนเกินไป เจ็ดวัน เจ็ดสีก็ยิ่งดี
ครับผม
นะคะ และก็เพื่อสุขภาพที่ดีของทุกๆคนทราบแล้วก็เปลี่ยนนะคะ สำหรับความรู้ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ที่ได้มาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ ให้คุณผู้ชมนะคะ ได้ทราบถึงกินผักและผลไม้อย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างแท้จริงด้วย วันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะรายการสุขภาพทราบแล้วเปลี่ยนนะคะ ก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนหมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ